มาแกะอัลบั้ม GOT7 กัน แค่นี้พอ เดี๋ยวโดน <laughs> ติดเล่น มัวแต่ติดเล่น
ครั้งแรกของฉันที่ซื้อบัมของหกศิลปินใช่ไหมเออใช่เพราะว่าติ่งอยู่วงเดียว
ใช่
อ่ะ ให้ดูก่อน
แต่ปกเขาสวยสวยคืออะไรโลกประเทศ ไปก่อนเปิดดีกว่า
ฉันคิดว่าเป็นดาว อ่า นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะเว้ยเขาต้องไปดูอะไรอ่ะเขาต้องไปดูการ์ด
เห็นแล้วเหรอ การ์ดไง
อ๋อ อันนี้นะอันนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ เอาไป
<laughs> ไม่เคย
ดึงออกให้หมดก่อนดิ เดี๋ยวค่อยไปดูใหม่
ไม่เคยเปิดอ่ะทานโทษนะคะที่ฉันคือครั้งแรกที่ฉันขออภัยค่ะแป๊บนึงนะ
เอาดูก่อน สีดำเข้ากับเวอร์เห็นเนาะ
ไม่มีเครื่อง ไม่เคยเครื่องเล่นอ่ะ
เขาเรียกว่าเก็บเป็นพิธี เราเครื่องเล่นเราไม่มีแล้วเหมือนกันนะเก็บเป็นพิธี เครื่องเล่นที่ใช้คำว่าโบราณเหมือนกันนะความหล่อเด้โอ้
อ่ะ
อะตอมเท่เลยว่ะฉันชอบอะแบบมีความสีม่วงเพราะว่าเราชอบสีม่วง
เออ ใช่เราชอบสีม่วง
ตัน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 
ตันมาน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 า
สติกเกอร์
อะไรคืออะไร อ๋ออันนี้ก็คือได้เหมือนกันหมด
สติกเกอร์ ใช่นี่น่าจะเป็นโปสเตอร์
เฮ้ย ได้ใคร ใช่ป่ะ อันนี้ลุ้นแล้วป่ะ
เฮ้ย
อันนี้ลุ้นแล้วป่ะ อันนี้ลุ้นแล้วป่ะ
เฮ้ยแล้วหันไปทางนี้ด้วยกันดีกว่าไม่ต้องมองหนึ่งสองไม่ใครอ่ะฉันได้ ก็ได้เหมือนกันดิ
เหมือนกัน เมนเมน
เมน
พี่แจ๊คเจอกันเลย
เข้าใจยัง เดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยิน เราเนี่ยเมนการอะไรเนี่ย
ห้องน้ำแป๊บ
คลี
เธออยากได้ใคร
ฉันอยากได้พี่เจบีฉันได้แล้วด้วย
ไม่เอาเอาในนี้ดิอันนี้ที่อยากได้
ก็ต้องเอาเมนมาก่อนแจ็คสันเจบีอะ
ฉันอยากได้พี่มาร์ค
อืม
กับยกยอม
อืม
เพราะแผ่นใหญ่พี่แจ็คไปแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสามใครวะ พี่มาพี่มา
ได้พี่มาร์คฉันได้พี่แจ็คกับยุกยอม
ได้ ฉันได้เจบี
เออฉันได้พี่แจ็คกับยุกยอม
กับพี่มาร์ค พี่เจบีรักฉัน โตัวอัลบั้มแบบคร่าวๆ
โอเคหล่อมาก
เพราะว่าอันนี้มันแค่รูปคล้ายๆกับไอ้นั่นแหละที่เป็นที่เราเปิดดูอะคร่าวๆปุ๊บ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 
อ่ะ โอเค
จบเพราะข้างในเป็นสีม่วง
เก็บไว้ดูคนเดียวค่ะ
ไม่แบ่งใครจบเฮียเราไม่ขอโทษ
ฉัน โอ้ โอ้ยุกโอ้ ยงเจ
เขาเป็นแผลกันหมดเลยปะเนี่ย อันนี้ให้มันจบตรงนี้แหละให้มันตายตรงนี้
เนี่ย ใช่
ไปค่ะปึ้ง
ปึ้งมาโคตรหล่ออะ